หันมานี่ครับโอเชิญ
เราเป็นแม่สีกันนะ
หันมานี่นะคะ หันมานี่นะคะ
นี่ไงนี่
ลงช่องนี้หรือเปล่า
หันมาทางนี้
เอาหน้าพี่เนี่ย
เอาหน้าพี่โอเคค่
CNN เหรอคะ
อันนี้เป็นสื่อเสนกเสรี
ะ
ขึ้นเรียงครับขึ้นแดงๆไลฟ์แล้วยัง
ได้แล้วค่ะ 13 วิแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับเด็กวัดคำประมง วันนี้วัน ศุกร์ดิบนะครับก่อนสิ้นปี นะครับเป็น วันที่จะมีกีฬาสีนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของมหกรรมกีฬาประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับของวัดคำประมงแล้วก็ปีนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าทุกปีนะครับเราจะถ่ายทอดไป147ประเทศทั่วโลกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ให้คุณหมอโอ๊ตนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับถึงรายละเอียดนะครับของงาน
เดี๋ยวเล่าเป็น 147ภาษา
ที่จัดนะครับ วัตถุประสงค์นะครับของการจัดงานประจำปีนะครับของปี 2025 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เป็นการจัดงานที่เป็นธรรมเนียมทุกปีนะคะเราทำอย่างนี้มาประมาณ
สวัสดีครับ
6-7 ปีแล้วนะคะซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญเลยเราคิดว่าทีมงานนะคะพวกเราเนี่ยทำงานหนักกันมาตลอดทั้งปีนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเราเป็นหน่วยงานเล็กๆแต่หัวใจเรายิ่งใหญ่มากค่ะการมีกีฬาเนี่ยมันคือการกระชับความสามัคคีแล้วที่สำคัญมันทำให้ทุกคนนะคะมีรอยยิ้มปีนึงเราจะได้มีความสุขร่วมกันปีนึงที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันบางทีมันอาจจะหนักหนาบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยแต่การที่เราได้มาร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้เนี่ยโดยมีหลวงตาประพลพัฒน์อะค่ะเป็นศูนย์กลางหรือว่าเป็นหัวใจที่ยึดเหนี่ยวพวกเราไว้ด้วยความศรัทธาเนี่ยโอ๊ตมองว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากรับรองค่ะว่าถ้ามานะคะจะได้เห็นรอยยิ้มนะคะของพวกเรานะคะแล้วก็ทีมงานรวมถึงผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยด้วยนะคะธีมงานปีนี้ค่ะชื่อว่าสีสัน Colorful นะคะพรุ่งนี้รับรองนะคะจะสีแสบตานะคะจัดเจิดจ้าด้วยความสุขค่ะโดยเฉพาะนะคะกีฬานะคะแต่ละอย่างเนี่ยต้องบอกว่ามีกีฬาที่น่าสนใจมากพรุ่งนี้เรามีมวยไทยคู่เด็ดค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแม่สีอยู่2สีนะคะตัวโอ๊ตเองเนี่ยเป็นแม่สีน้ำเงินค่ะและนี่คือคุณป้าสีนะคะคุณป้าสีเป็นแม่สี
สีแดงค่ะ
สีแดงนะคะวันนี้สีแดงมีอะไรมาสู้กันบ้างคะ
ค่ะแม่สีแดงนะคะ ค่ะโอ้ยมีทุกอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะมวยนะคะ <laughs> มวยคู่เด็ดของเรานะคะ
ค่ะพรุ่งนี้มีมวยไทยนะคะนัดหยุดโลกค่ะยิ่งกว่าไทยไฟท์อีกค่ะเพราะว่าเป็นวิศวกรใหญ่เลยนะคะแต่วันนี้มาในนามศิษย์วัดคำประมงนะคะอยู่ข้างๆโอ๊ตเองค่ะคุณตึงนะคะขวาตายซ้ายสลบค่ะผู้ท้าชิงค่ะสีแดงนะคะส่งเข้าประกวดใช่ไหมคะแต่โอ๊ตก็มีมวยเด็ดมาเหมือนกันนะคะอันนี้ดีกรีนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเจ้าตัวยังไม่รู้เลยค่ะชื่ออาจารย์เก่งนะคะอาจารย์เก่งแซมสันอีสานค่ะหมัดเด็ดนะคะหมัดสากเหล็กค่ะสีน้ำเงินส่งเข้าประกวดนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมเชียร์มวยกันนะคะถ่ายทอดสดไป
ค่ะ
ทั่วโลกเลยนะคะถึง
ครับ ครับ
Universal เลยนะคะ
ครับเมื่อวานก็เจอได้บังเอิญเจอก็เห็น จารย์มนเดชนะครับก็ตัดผมทรงนักมวยรอเลยนะครับเตรียมไว้เลยใช่ครับ
มีขิงกันด้วยนะคะ
ก็ถ้าน้องฝนดูอยู่นะครับพรุ่งนี้พี่หนักนิดเบาหน่อยนะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับก็เหมือนหมอโอ๊ตบอกนะครับพรุ่งนี้จะเป็นธีมปาร์ตี้นะครับสีสัน colorful แต่ว่าในส่วนของเกมนะครับก็จะเป็น ชุดหยุดโลกนะครับชุดหยุดโลกก็พรุ่งนี้ก็เราจะมีมวยคู่พิเศษเหมือนที่หมอโอ๊ตบอกนะครับก็เป็น
ค่ะชุดหยุดโลก
ชุด น่าจะเป็นไฟต์อำลาโลกนะครับพรุ่งนี้นะครับก็ฝากติดตามชมก็จะถ่ายทอดไป147ประเทศทั่วโลกด้วยนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับก็จะมีพิธีนะครับตั้งแต่ 13 นาฬิกานะครับก็ทุกคนจะไปรวมกันที่อโรคยาศาลนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะมีลุงน้อยนะครับกับน้องสีนะครับก็จะเป็นคนที่ประชุมไม่ใช่ประชุมเพลิงวิ่งคบเพลิงนะครับมานะครับเป็นการเปิดนะครับแล้วก็จะมีท่านประธานที่ปรึกษาอโรคยศาลวัดคำมงพระอาจารย์พลพัฒน์นะครับจะก็เป็นประธานนะครับที่จะเปิดงาน หลังจากนั้นก็เหมือนที่หมอวัดบอกไปแล้วนะครับก็จะเป็นมวยไทยนะครับ หยุดโลกนะครับ
คู่หยุดโลก
สำหรับผมเนี่ย
ไม่ใช่ลาโลกใช่ไหม
เป็นความใฝ่ฝันเลยนะครับเพราะว่าเคยคิดจะขึ้นเวทีมาอยากเป็นแชมป์โลกนะครับตอนที่เรียนหนังสือไม่มีโอกาสนะครับปีนี้นะครับก็จะได้ขึ้นนะครับเวทีจริงๆใช่ครับ
สงกรานต์ท่านเปิดโอกาสให้ใช่ไหมคะ แล้วไอ้ที่กว่าตายสายสลบนี่คือเราหรือว่าคู่ต่อสู้
โอกาส น่าจะคู่ต่อสู้ครับแล้วก็
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรานะ
อาจารย์เก่งฟังอยู่หรือเปล่าคะ
ก็เป็นมวยเมื่อกี้เห็นทางทีมงานเตรียมงานนะครับเห็นเปิดซ้อมเพลงเห็นจะมี
ไหว้ครูด้วยอ๋อ <laughs> จริงๆค่ะจริงๆจริงๆของเรายังยึดถือสโลแกนเดิมอยู่นะคะอยู่สบายตายสงบก็ไม่เสียนะคะพรุ่งนี้แข่งมวยเสร็จนะคะถ้ามีความจำเป็นจริงๆเราก็พร้อมเผาเลยนะคะหน้าวัดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะมวยนี้กติกาไม่ธรรมดาค่ะหลวงตาท่านเป็นผู้ตั้งกติกาเองนะคะมวยนี้ต้องปิดตาค่ะ
รับไหว้ครูเป็นเพลงพญาโศกใช่ไหมครับ เพลงพญาโศกเมื่อกี้ ครับ ครับ
รับประกันเลยค่ะต่อยแบบไม่เห็นกันนะคะอยากให้ติดตามค่ะโหเราไม่เล่าเยอะดีกว่านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ตื่นเต้นนะคะ
ครับ ครับก็เมื่อกี้เห็นในไลน์หมอโอ๊ตส่งโปรแกรมมาให้นะครับก็เห็นบอกว่ามีเตรียมพร้อมนะครับมีทั้งพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็
รถพยาบาล
ไอ้ตรงรถพยาบาลเนี่ยฟังดูไม่แปลกๆนะครับหมอสนามหมอสนามนะครับ
ไม่ใช่เทียมเลย
หมอสนาม
หมอสนาม แต่วันนี้เดี๋ยวเรา ขอคืนเวลาสถานีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดนะครับวอลเลย์บอลนะครับคู่พิเศษซึ่งกลั่นกรองมานะครับ7สีเหลือ2สีครับวันนี้เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับทางออนไลน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอเสร็จงานกีฬาสีก็จะมีผูกแขนนะคะ ผูกแขน